สวัสดีครับซินเจียยูอีซินนี่วัดชัยครับ leeming Show นะครับก็วันนี้เป็นวัน เสาร์นะฮะที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับก็ ตอนนี้ก็กล่าวซินเจียยูอีซินนี่ฮวดไช้ครับเฮงเฮง กันทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับแหมหลีหมิงปากมันเลยครับ ทานข้าวเสร็จก็ผลไม้ฮะมีนี่ สับปะรด คือ ทานผลไม้กันนะครับหลีหมิงชอบผลไม้ทุกอย่าง แต่หลีกเลี่ยงพวกหวานๆเดี๋ยวจะอ้วนนะครับ อ่ะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับหลีหมิงก็ไปร่วมสังเกตการณ์ก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะฮะคุณพี่บิ๊กแป้ง ได้ไปเรียบร้อยแล้วแบบขาดลอยแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องฟอร์มครม.นะฮะ ตั้ง สภากรรมการตำแหน่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อุปนายกเลขาเหรัญญิกนายทะเบียนนะฮะรวมถึงประชุมแต่งตั้งประธานจัด ฟุตบอลไทยลีกที่สำคัญ อีก ตำแหน่งหนึ่งนะครับ ส่วนการทำงานของคุณพี่บิ๊กแป้ง หลายคนก็บอกว่านี่คือ นิมิตหมายโลกใบใหม่อันสดใสของวงการฟุตบอลไทยนะครับ นะเราจะได้ สุภาพสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลมานั่งเก้าอี้นะครับหลังจากคุณพี่บิ๊กแป้งนอนมานะฮะในการเลือกตั้ง จากนั้นก็จะเดินเข้ามาบริหารแล้วก็นั่งบนเก้าอี้ใบนี้นะครับซึ่ง แน่นอนครับมีภารกิจในการอาสาเข้ามานะครับ มากมายนะอาจจะต้อง เปลืองทั้งเงินนะเปลืองเนื้อเปลืองตัวหลายอย่างนะฮะแต่ว่าเมื่ออาสาเข้ามาแล้วก็ จะต้องทำให้ได้ทำให้ดีๆนะครับดีที่สุดนะครับเป็นที่คาดหวังของคนวงการกีฬาวงการฟุตบอลบ้านเรานะครับ นี่ก็จบไปเป็นเรื่องๆแต่มันยังมีเรื่องติดค้างก็คือเงิน ที่ค้างท่อของเหรียญเงินซีเกมที่ กัมพูชานะครับงานนี้ก็ มีวิวาทะไปถึงประธานกองทุนผู้จัดการกองทุนนะครับคุณ สุปราณีคุปตาสาท่านก็ออกมาชี้แจง นะฮะแล้วก็มี ตอบโต้หยิกหยิกกัดกัดนะฮะกันไปนะครับแต่จริงๆมันล่าช้ามากนะครับหลีหมิงว่ามันไม่ควรจะช้าอย่างนี้แม้จะมีการกล่าวอ้างว่าติดในเรื่องรายงานจาก AFC และคนที่ถูกลงโทษจะต้อง ถูกหักอย่างไรนะครับก็เรื่องนี้ก็ไม่ยากครับนะกองทุนก็ไป เคลียร์กันให้จบๆมันจะได้หมดเรื่องหมดราวแล้วก็ไม่ต้อง มาตอบโต้กันไปมานะครับนะให้มันจบสวยๆไปนะฮะ เอาละครับก็จบเรื่องฟุตบอลไปละนะฮะเดี๋ยวเรื่องของฟุตบอลเนี่ยก็จะมีไทยลีกเมื่อคืนเตะโอ้โห ทรูแบงคอกของพี่แบนทัชตะวันศรีปานกว่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับ โดยการชนะ ลูกช่วงทดเวลาบาดเจ็บกับเมืองทองธานีครับโอ้โห ก็เมืองทองธานีก็ตอนนี้ปีนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะฮะส่วน True Bangkok นะครับ ก็หายใจโล่งไปเปราะหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้มีคะแนน3แต้มหนีห่างบุรีรัมย์นะครับ ในเรื่องฟุตบอลนะครับนะก็ค่ำคืนนี้นะครับ ก็ติดตามชมเชียร์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับไทยลีกก็มีเตะนะครับ แต่พรีเมียร์ลีกนี้ก็จะเป็นประเดิมคู่แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเอเวอร์ตันนะครับ ที่ บ้านนะฮะ เอมิเรตนะฮะไม่ใช่สิเอติฮัดสเตเดียม <laughs> จำสับสนกับอาร์เซนอลนะฮะก็ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงมีคะแนน51นำอยู่2คะแนน ครับก็ แมนซิตี้กำลังแรงมาครับแข่งน้อยกว่าตามหลังอยู่2คะแนนนะครับ วันนี้ คู่แรกถ้าแมนซิตี้ชนะนะครับจะขึ้นเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับโอ้โหก็ งานนี้ครับแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก3ปีซ้อน กำลังจะไล่ล่าทำสถิติ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นแชมป์4ปีติดต่อกันนะฮะ ความท้าทายก็คือลิเวอร์พูลนะครับปีนี้ story เขียนไว้เลยครับว่าคุณเจเกนคล็อปจะอำลาอะไร จะจากไปแบบแน่จบหรือเปล่านะครับก็ต้องดูครับขณะที่เอเวอร์ตันนะครับก็ต้องเรียนว่าโดนตัดไป10คะแนนครับแต่ว่าไร้พ่ายมา13นัดติดต่อกันแล้วครับนะฮะชนะมา11เสมอ2นะครับเท่าๆกับที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับตอนนี้โอ้โหได้นักเตะซุปเปอร์สตาร์กลับคืนมาครับไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ เควินเดอบรอยน์นะครับต้องมีอึสนิดนึงนะฮะแล้วก็ความร้อนแรงของฟิลโฟเดนนะครับทำแฮตทริกในเกมล่าสุด วันนี้เนี่ย เป็นต่อแน่นอนต่อเยอะด้วยนะครับนัดที่แล้วนี่บุกแซงเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 ครับแล้วก็ จะมีโปรแกรมนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเยือนโคเปนเฮเกนในคืนวันอังคาร ก็ต้องดูครับว่าจะมี rotation ใครอย่างไรนะครับนะฮะเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเจอกับชอนไดค์นะครับชอนไดค์ก็ แม่ทำทีมได้ดีครับแม้จะมีนักเตะ บาดเจ็บบ้างนะครับแต่ตอนนี้ที่แน่ๆ คุณชอนไดค์เนี่ยหมดสิทธิ์ลงข้างสนามนะครับนะโดนใบเหลืองสะสมครบไป3ใบนะฮะ ก็น่าจะเป็นเกมแบบเขาเรียกว่า one way ticket นะฮะเดี๋ยวดูที่ครับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะฮะผู้รักษาประตูเอเวอร์ตันทีมชาติอังกฤษนะครับจะ โอ้โหต้าน แมนซิตี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ใครต่อใครก็ให้แมนซิตี้เหนือกว่าแล้วจะยิงกันแบบประมาณ 3-1 2-0 อะไรประมาณนั้นนะครับนะเดี๋ยวก็ดูครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ย เขาไม่ได้มัดขาไว้แล้วเขาไม่ใช่เป็นไฮโลเปิดถ้วยแทงนะครับก็ลีมิงชอบมวยรองครับเชียร์เอเวอร์ตันนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับส่วน จบคู่นี้ป๊บนะฮะก็จะมีคู่ 4 ทุ่มโดยเฉพาะลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์เจอเบิร์นลี่นะฮะแม่ลิเวอร์พูลนี้ก็ถือว่าโปรแกรมไม่หนักหนาไม่ได้เจอพวกระดับ top 4 top 5 นะครับ ก็ ยังไม่มีโมซาร่านะครับก็จะกลับมาน่าจะเก็บชัยไว้ได้ไม่ยากเย็นนะฮะนี่คือสถานการณ์ของฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ รวมถึงนะครับที่กรุงโดฮา เจ้าภาพกาตาร์ครับก็จะชิงกับจอมพลิกล็อกนะฮะก็คือจอร์แดนนะครับ มากระท่อนกระแท่นฟอร์มนะฮะแต่ว่าสุดยอดก็คือรอบรอง นะครับเอาชนะนะฮะ เกาหลีใต้ไปได้ 2-0 นะก็เชียร์กันไปนะครับ แล้วก็นี่คือการอุ่นเครื่องน้ำจิ้มครับของชื่อรายการนินทากีฬาทั่วทิศก็แล้วกันผสมผสานระหว่าง กีฬาทั่วทิศตอนเที่ยง 90.5 กับ FM 99 ตอน 2 ทุ่มนะครับ ลีหมิงจัดรายการกีฬามาเกิน 30 ปีละนะฮะถึงไม่แน่ 2545 20 กว่าปีเองแต่ว่าทำข่าวมา 33 ปีละนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะเดี๋ยวดูครับบางทีเขาบอกจัด YouTube เนี่ยอยากให้ฮาฮาครับบางทีหลีหมิงก็ฮาไม่ออกเหมือนกันครับเพราะว่าบุคลิกตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนขี้อาย <laughs> นะแม่อย่าอายขี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับย้ำกันตลอดว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเรียนดำน้ำกับหลีหมิงเมืองไทยวันนี้รักไม่เท็จเด็ดดวงใจรักนั่นไซใช้ตำรานะครับก็คือให้เชียร์เอเวอร์ตันแล้วก็ ลิเวอร์พูลน่าจะยาวๆแม่แอบเอียงให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแฟน ของหงแดงตะแคงฟ้านะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่ เป็นคนขี้สงสารอยากให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจบสวย ไม่อยากให้แมนซิตี้ผูกขาดการเป็นแชมป์ถึง4สมัยแต่ทุกอย่างมันเป็นการแข่งขันที่เข้มข้น แล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจนะครับ การที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอล่า มาประกบกับเจอเก้นคล็อปไม่ใช่เจอเก้นคลิสมันนะเจอเก้นคล็อปนี้ก็มันจะเป็นประโยชน์กับพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็คนดูด้วยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวลีหมิงก็ต้องขอบคุณเดี๋ยวรอดูฟุตบอลและอย่าลืมฟุตบอลไทยด้วยครับต้อนรับนายกสมาคมฟุตบอลหญิงคนใหม่คุณพี่บิ๊กแป้งมาดามแป้งนะครับนวลพันธ์ล่ำซำขอให้ทุกท่านนะครับได้รับอั่งเปากันไปแล้วใครไม่ได้รับก็เป็นผู้ให้นะฮะแม่เมื่อวานนี้หลีหมิงก็ อยู่กินกับครอบครัวมีความสุขมากเลยตื่นเช้าขึ้นมาเนาะสถาบันครอบครัวของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆนะครับ ก็ พยายามดูแลรักษาความรักความอบอุ่นในครอบครัวลูกๆหลานๆเติบดูเขาเติบโตกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับหลีหมิง สวัสดีครับปูนปูน